ไปดูมุมมองของภาคเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะกับเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
สองจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะโครงการนี้โครงการใหญ่หลายฝ่ายคาดหวังเรียกว่าเป็นความหวังของระบบเศรษฐกิจเลยนะคะซึ่งถ้าจะถามความเห็นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเงินการคลังเองก็เห็นด้วยในการผลักดันเรื่องนี้นะคะ
ครับชัดเจนทีเดียวครับอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า สิงหาคม มีการเสวนาร่วมกันนะครับในเวทีการให้เอกชนร่วมลงทุนกับการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคเอกชนมองอย่างนี้ครับว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไม่เพียงแต่เรื่องของการคมนาคมขนส่งการศึกษา ไอ ซี ที ทางด้านสังคมคือส่วนที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้ในการที่จะระดมเม็ดเงินลงไปนอกจากจะใช้ในการปฏิรูปประเทศปฏิรูปเศรษฐกิจก็ยังใช้ในเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศต่อไปด้วยนะครับมีมุมมองจากทางคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.จากแบงก์ชาติครับคุณณรงค์ชัยอัครเสรณีมองว่าการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ควรจะต้องรีบทำให้เกิดขึ้นโดยเร็วครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับคุณอิสรีไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่พูดถึงกันมานานแล้วครับอยู่ในแผนที่จะต้องรับผิดชอบและก็ดูแลต่อไปอย่างโครงการตรงนี้มูลค่า
ค่ะ ค่ะ
สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเราลองมาดูกันครับ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือ สองจุดสอง ล้านล้านบาทอันนี้เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ของประเทศครับเป็นเมกะโปรเจกต์ส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สองแสนล้านบาทตรงนี้จะนำไปก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้โครงการต่างๆครับเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาต่อไปครับคือโครงการได้ถูกบรรจุส่วนหนึ่งไว้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างปีหน้าเฉพาะวงเงินที่ใช้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวมีถึง หกหมื่น ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งรถไฟฟ้ามีมอเตอร์เวย์บางสายตอนนี้ก็อนุมัติไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะส่วนความเห็นของปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะคุณสร้อยทิพย์ไตรพิสุทธิ์นะคะก็ยืนยันประเทศไทยจำเป็นต้องลงทุนใหญ่นะคะแล้วก็ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนี่แหละค่ะเราไม่ได้ลงทุนมานานน่าจะสักประมาณสิบปีได้อันดับคุณภาพโครงสร้างพื้นฐานของไทยเทียบกับเพื่อนบ้านลดลงคือเหมือนกับว่าเราหยุดวิ่งพอเราหยุดวิ่งคนอื่นก็แซงหน้านะคะดังนั้นจำเป็นจะต้องมีขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยก็ลดลงไปด้วยโจทย์ใหญ่ใจความจะอยู่ที่คมนาคมนี่แหละคุณมนชัยนะคะเป็นผู้ที่ผลักดันเลยนะคะแล้วก็เป็นคนเดินหน้าหลายๆโครงการ
ครับ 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 อืม ครับ
ต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งทุกด้านทางบกทางน้ำทางอากาศต้องคำนึงถึงต้นทุนโลจิสติกการใช้พลังงานของประเทศและการเชื่อมโยงกับ เอ อี ซี หรือว่าภูมิภาคอาเซียนนะคะจะประมวลแผนการลงทุนทั้งหมดถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะเสนอต่อคสช.อีกครั้งหนึ่งภายในเดือน สอง เดือนนี้ซึ่งถ้าลงทุนได้จริง สองจุดสี่ ล้านล้านนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างมากแล้วก็ต้องตีตัวเลข
อืม
จี ดี พี กันใหม่เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นโครงการลงทุนที่จะก่อให้เกิดทั้งการลงทุนภาครัฐต่อเนื่องไปเอกชนรับงานต่อเอกชนรับงานต่อก็ไปจ้างงานจ้างงานก็เกิดการจ้างงานในระบบมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก
ครับ ครับ ครับเป็นอย่างนี้ครับบางทีเงินหนึ่งแสนล้านบาท
ค่ะ
มันสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่านั้นหลายเท่าเพราะว่าก็ตามหลักแล้วครับหนึ่งแสนล้านบาทที่ลงไปนำไปจ้างต่อนำไปปล่อยกู้แล้วก็มันก็หมุนเวียนเงินได้บางทีก็หลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ